สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับแม็กอยู่ China Town ที่นิวยอร์กครับชวนเพื่อนมาเดินเล่นหามุมถ่ายรูปเหมือนเดิม แล้วก็ไปกินร้านอร่อยๆกัน ก็เดี๋ยวยังไงไปเจอเพื่อนแม็กกันเลยครับ
สำหรับข้อมูลเที่ยว นิวยอร์ก ตามอ่านได้ใต้คลิปนี้ครับ
สวัสดีครับ มีเพื่อนๆนะครับ มาจอยกันวันนี้น้องบีนะครับ แล้วก็พี่บาส
เป็นคนพามาวันนี้
<laughs> เป็น the leader นะเดี๋ยวจะพาไปไหว้เจ้าด้วยใช่ไหมโอเค
เอาเกี๊ยวทอดเอา
คือคนไทยอ่ะมากินเยอะจนแบบจนเวทอ่ะ
พูดภาษาไทยได้
พูดภาษาไทยได้
พูดภาษาจีนได้เขาบอกว่าพูดภาษาเวียดนามได้ด้วย
คือ ได้ด้วยคือหลายภาษามากเรา ตอนนี้อาหารก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เต็มโต๊ะไปหมดเลย
นี่เรามีเป็นห้อยจอนะครับคล้ายๆของเมืองไทยเลยเสิร์ฟกับน้ำจิ้มไก่เหมือนกันเป๊ะเลย
มันดูกรอบมากเลยอ่ะ
ใช่
ดูดี
แล้วก็จะมีเป็นตัวเกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอด
อันนี้ทำให้นึกถึงตอนประถมมากเลย
ข้างโรงเรียนข้างโรงเรียน
อันนี้เป็นเป็ดพะโล้เสิร์ฟกับหัวไชเท้าดองอันนี้แบบรสชาติดีมากก๋วยเตี๋ยวน้ำแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำใสใสแดงแล้วก็ลูกชิ้นปลาเหมือน
นี่คือ highly recommend นี่คือไม่อันนี้คืออายุยืนไง <laughs> ลุยลุย เส้นอร่อย
ก็เหมือนไทยนะ
คือพี่ชอบเส้นแบบนี้เว้ย มันจะมีแบบนี้
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อครับ
ตรงนี้นะครับก็มันจะมีแบบเป็นโคมไฟนะครับ แล้วก็ตรงปลายทางก็คือจะมีโบสถ์ด้วยก็เลยเดี๋ยวให้น้องเนี่ยนั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะถ่ายรูปนะ จับโบกจับโบก
น่ารัก
เป็นลายเส้นนะ
เป็นวินเทจ New York โปสการ์ดนะคะ
โอ้ดูดี
แบบอะไรอย่างนี้
ร้านขายของไหว้เจ้าก็ดูจีนดีนะ
สวยมาก เมื่อกี้แบบป้าเจ้าของร้านมายืนดูเราถ่ายรูป แล้วก็ชมน้องบีว่าสวยจังเลย <laughs> งงเลยพูดไทยได้ด้วยรู้ว่าเราเป็นคนไทย นี่ตรงนี้ก็มีรถเข็นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับรถเข็นกัน
ให้บีขึ้นไปนั่งปะ
นั่งได้ปะเขาว่านั่งได้นะ
ฉันทำอะไรอยู่ พี่แม่พาฉันมาทำอะไร
ไทยบานาน่านะ
เฮ้ย มีกล้วยน้ำว้าด้วย โซนนี้คือเดินหลงมานะครับ ไม่เคยมาเดินเลยก็ บรรยากาศเหมือน ตลาดคลองเตย ก็จะมีคนแบบเอาของเอาผักเอาอะไรมาขายอยากวางอะไรก็วาง
ตรงนี้ฉากหลังมันจะเป็นที่จอดรถดูเท่เหมือนกัน
ประมาณนี้ มาถึงแล้วนะครับ วัดจีนนะครับ อยู่ข้างหลังเลย เพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันครับ
วัดนี้ตั้งอยู่ตรงทางขึ้น Manhattan Bridge ใครอยากจะจุดธูปไหว้นะครับ ก็สามารถจุดได้ข้างนอกนะครับ ส่วนข้างในก็เอาไว้ทำพิธีสวดมนต์นั่งสมาธินะครับ แต่ก็สามารถเข้าไปไหว้พระได้เหมือนกัน สำหรับใครที่ชอบดูดวงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีจุดที่เรียกว่า Pick Your Fortune นะครับ ใช้มือสุ่มเลือกคำทำนายของเราได้ครับ
ตรงนี้ก็มี Tiger Sugar นะครับ เป็นร้าน brown sugar ชื่อดังนะครับนี่ ถ้าใครหาของฝากพวกแบบพวงกุญแจหรือของ souvenir นะครับที่เป็นนิวยอร์กเนี่ยที่มันเขียนว่านิวยอร์กอ่ะ ตรง China Town เนี้ยมีขายนะ แล้วก็ราคาจะถูกกว่า Times Square หรือว่า Brooklyn Bridge ถ้ามาที่ China Town ก็คือจะ ถูกเลยแล้วก็มีให้เลือกเยอะมากเราก็มากินร้าน Bibble and Sip นะครับ เป็นร้านชูครีมนะครับ เป็นครีมพัฟดังไม่ดังไม่รู้หรอกแม็กชอบมาก เราไปกินกันครับไป
มีเป็นมัทฉะลาเต้ค่ะ
มัทฉะลาเต้ส่วนของแม็กเนี่ยเป็นครีมพัฟนะครับวันนี้เป็นรสชาติใหม่เป็น brown sugar แล้วก็ข้างในจะมี boba ด้วยเนี่ย แล้วมันก็จะเห็นว่าแบบ มีความแบบ boba ไหนวะมาสิ อันนี้คือ boba แต่แบบ
มันเหมือนกินชานมไข่มุกเลย กิน brown sugar เลย มันไม่หวานไม่เลี่ยนด้วย
Asian Supermarket นะครับ ก็จะมีทั้งของไทยของเอเชียขายนะ ก็อยู่ใน China Town นี่เอง เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในมีอะไรกัน
อ่ะ Asian มา
เนี่ยน่าสนใจมาก นี่เป็นต้มยำ paste นะครับ กระชายแบบ frozen นะครับ มีพริก frozen ทุกอย่างคือ frozen หมดเลย อันนี้ก็ frozen แล้วก็โรตียี่ห้อนี้อร่อย
พาราตะนะ
พาราตะใช่ นี่อันนี้นะครับ มันคือสตอแช่แข็ง ชอบมากอันนี้
คืออยากได้ตัวนี้เว้ย
เป็นความ crazy เป็นนี่คือ
ทั้งเสียงสี่เสียงสามเนาะเวลาเห็นน้องอะน้องมีแพรมีจะซื้อต้นนี้
ไหน นี่มายาย่าแห่งนิวยอร์กนี่
ยืนดิ้นอยู่ไหนเวลา
มีม้าด้วยม้าลอยอยู่
ก็เนี่ยคือสิ่งที่แม็กตามหา
นี่คือ Dover Street เป็นแบบเป็นหัวมุมอะ ที่แบบว่าแต่ก่อนอะเขาจะมีการปล้นกันเยอะมาก เพราะว่าเป็นเหมือนเป็นมุมอับ นี้ก็เลยเป็นเส้นที่แบบอันตรายมากๆ แต่ตอนนี้คือไม่อันตรายแล้วนะ ก็จะมีร้านอาหารร้านค้าเปิดอยู่ทั่วๆเลย
ตรงนี้ก็มีภาพวาดฝาผนังนะ แล้วก็มีตัวแผงกั้น construction site ก็เลยหยิบเอามาเป็น prop สนุกๆ ถ่ายรูปเล่นกัน หลอดไฟนีออนแบบนี้นะครับ ก็ดู China Town China Town ดี
1 2 3 แบบ นี้หรือว่ายืน ลอง เข้ามา 1 2 อันนี้เป็นแบบเหมือนเป็นคนมาวาดกราฟฟิตี้เอาไว้นะ จะให้น้องอ่ะเดินมา จนถึงนี้ ตอนนี้นะครับกำลังเดินขึ้นไป ดูวิวบน Manhattan Bridge นะครับ ก็มองลงไปเนี่ยก็จะเห็น Chinatown แล้วก็จะมี Brooklyn Bridge อยู่ไม่ไกล เนี่ย Brooklyn Bridge นะครับ บนสะพานตรงนี้ก็จะเห็นวิวนะ บรรยากาศก็ดีมากเลย ถ้าอากาศดีก็น่าเดินเล่น กำลังจะไปร้านขายปลาทะเลนะครับ เดี๋ยวพี่บ้าสจะพาเราไปดูนะครับบอกว่าร้านนี้เป็นร้านหนึ่งที่ popular อยู่ในแมนฮัตตันแล้วก็เดินทางง่าย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ร้านขายปลา Pacific Aquarium นะครับ ตอนนี้มันก็อยู่ในร้านนะครับผมร้านขายปลานะครับ อยู่ China Town คือปกติอยู่ที่ไทยเราก็เห็นว่ามีขายเยอะแยะเนาะแต่อยู่ที่นี่ไม่เคยมาเดินเลยนะจริงๆนี่มันก็จะมีทั้งแบบปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มนะครับแล้วก็มีพวกปะการังนะครับปลาทะเล มีทุกอย่างเลยพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ ก็เรียกว่าครบ ต้องส่อง อ๋อ
เห็นกุ้งว่าอันนี้เขาเรียก sexy shrimp ข้างในไงกระโดดกระโดดกระโดดอยู่ข้างใน
ไหน กุ้ง อ๋อที่มันกระดกตูดอยู่นะ
ใช่ ประมาณ50 เหรียญ
โอ้โห
Fire Shrimp
Fire shrimp สีแดง
อร่อยไหมตัวนี้
อร่อยอยู่
จริงเหรอ
ส่วนถ้าเกิดเป็นคาดขาวเรียกว่า cleaning shrimp หรืออะไร something
อ๋อเหมือนมันเอาไว้ทำความสะอาดตู้ปลาอย่างนี้
ใช่
เป๋าฮื้อเหรอ
น่ะมันเป็นตระกูลหอยทากอ่ะเอาไว้
นี่เออ
กินพวก
พวกตะกอนตาไคร่อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ พวกปลาการ์ตูนอ่ะตัวประมาณ40 เหรียญอย่างเงี้ยเขาจะจับคู่กันอยู่แล้วเห็นปะอย่างเงี้ยเขาจะไม่กัดกันที่เลี้ยงอันเนี้ยแบบเนี้ยเวลามันโตอ่ะมันจะเป็นเหมือนหญ้าแบบสวยมาก
อ๋อ อ่า จบแล้วนะครับสำหรับคลิปพาเที่ยว China Town นะครับ ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้แม็กด้วยนะครับ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย ไชน่าทาวน์นะครับ rooftop ต่างๆของไชน่าทาวน์แล้วก็เฮ้ยผมไม่ได้อ่ะ <laughs> พูดมาตั้งเยอะแล้วอ่ะเอาใหม่ ตรงนี้นะครับข้างหลังหน้าแม็กใหญ่ปะอยู่ตรง
ใหญ่มาก
ใหญ่ใช่ไหมโอเค